เมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงไปที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
แหมท่านประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จก็
ไปเลย
ตรงไปที่จังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะเมื่อวานนี้
ครับ
สิบสาม ธันวาคมนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านไปเป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์ค่ะในโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎรนะคะในสัญญาเช่าที่ดินที่จะพลิกชีวิตประชาชนซึ่งท่านได้เดินทางไปที่อาคารอเนกประสงค์บึงบรเพชรค่ะตามนโยบายของรัฐบาลซึ่ง จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีพื้นที่ที่อยู่อาศัยและที่ทำกินโดยมีราษฎรค่ะที่ได้รับสัญญาเช่าที่ราชพัสดุซึ่งจะประกอบไปด้วยพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอชุมแสงอำเภอท่าตะโกนะคะเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตรจำนวน หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด รายด้วยกัน จากนั้นค่ะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ติดตามการบริหารจัดการน้ำและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่ภาคกลางค่ะที่บริเวณบึงบรเพชรซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญของภาคกลางในการเป็นพื้นที่ที่จะรับน้ำของแม่น้ำปิงวังยมน่านนะคะรวมถึงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยที่จะไหลลงสู่ภาคกลางมายังกรุงเทพมหานคร โดยในการนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวนะคะว่ารัฐบาลตระหนักดีถึงนโยบายในการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมที่เป็นปัญหาซ้ำซากของประเทศไทยมานานหากมีการปรับปรุงแก้ไขการขุดลอกแก้มลิงหรือคูคลองบึงที่ตื้นเขินก็จะสามารถบริหารจัดการน้ำแล้วก็สามารถรับน้ำได้หรือกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งหน้าฝนได้เป็นอย่างดีนายกรัฐมนตรีค่ะท่านได้เดินทางไปยังบริเวณประตูดำศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์ท่านได้ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำและการขุดลอกพื้นที่กักเก็บน้ำเนื่องจากเป็นจุดที่สำคัญค่ะที่จะรับน้ำจากแม่น้ำน่านที่มาจากภาคเหนือเข้าสู่บึงบรเพชรเช่นกันซึ่งหากรัฐบาลแก้ไขณจุดตรงนี้ก็จะทำให้นโยบายในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่ภาคกลางนั้นจะสำเร็จได้ค่ะ
ครับ